ถ้าในอนาคตน่ะ ไปทำกิจกรรมกับ ซี เอส อาร์ ก็มากั้นรั้วรอบที่สองก็ได้
ใช่
คือมีพวกบริษัทเอกชนที่เขาจะมาทำบุญน่ะ ให้เขาทำกิจกรรมเนี้ยเขารู้สึกว่าเออนอกจากช่วยโรงเรียนแล้วต้องช่วยชุมชน
สำหรับหลุมที่สามหลุมนี้นะครับ ปัจจัยดึงดูดที่ทำให้ช้าง มาที่หลุมนี้แล้วมีความเสี่ยงที่จะตกลงไปในหลุมยุบนะฮะ ก็คือนี่ครับ ต้นมะเดื่อครับ นะฮะ ต้นมะเดื่อ มีผลมากมายเลย นะฮะ ช้างก็จะมาที่นี่มากินมะเดื่อ แล้วก็ด้านข้างหลุมก็จะมี ต้นกล้วยมีกองกล้วยอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น การล้อมรั้วนะฮะ เพื่อ เพื่อเว้นระยะห่างไว้เพื่อทำ แนวกัน ไม่ให้ช้างเนี่ยเวลามากินมะเดื่อแล้วเข้าใกล้หลุมมากเกินไป นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ช้างตกลงไปได้เนี่ยมันก็จะเป็นวิธีการที่ ที่เหมาะสมนะครับ ที่ช้างก็ก็ได้กินมะเดื่อ ต้นมะเดื่อเราก็ไม่จำเป็นต้องโค่น นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็เกิดขึ้น นะฮะตอนนี้กำลังล้อมรั้ว
ไม่จะทำยังไงล่ะคุณ
ลึกมาก
ลึกมากตรงไหน
นะฮะแถวนี้มีปัญหาหน่อยนะครับ เพราะว่าแต่เดิมเราจะใช้หินที่อยู่ปากหลุมเนี่ย
ลึกมากครับ มองอะไรไม่เห็นเลย
มาปิดไว้ แต่เนื่องจากว่าหินเนี่ย
ตอนนี้คือปิดชั่วคราวไว้ก่อน
ก็มีขนาดใหญ่มาก
ไม่ออกครับ
นะครับเราเลยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าด้วยการเอา ท่อนไม้เนี่ย มาปิดปากหลุมไว้ก่อน
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็คงจะไปเอา
แล้วมันก็หาเสาไฟฟ้าเก่าๆเสาหักอ่ะมาเรียงเรียงเรียงก็โอเคอยู่นะแข็งแรงทนไม้เดี๋ยวมันก็ผุ
เป็นเอาเสาปูน นะฮะเสาปูนเสาหัก ที่อยู่ตามเหมืองที่ไม่ได้ใช้นะฮะ มาเรียงเรียงมาปิดไว้
แล้วเสาไฟฟ้าหักทิ้งถนนว่ะ
นะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดช่องว่างหรือรูขนาดใหญ่ที่
ก็ปิดชั่วคราวไว้ก่อน
ช้างหรือสัตว์อื่น จะมีโอกาสตกไปได้
ก็ก็
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งในการจัดการแก้ไขปัญหาในแต่ละหลุมยุบที่มีความแตกต่างกันไปตามหน้างานที่เราพบเจอมา